สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวบันเทิงกับดิฉัน เรือนขวัญขุนวงศ์นักร้องหนุ่มอย่างนัททิวไผ่งามนั้น หลังจากที่มีผลงานโกอินเตอร์ที่ประเทศเกาหลี แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะคะ มาวันนี้ค่ะเขามาพร้อมซิงเกิลใหม่มาเอาใจแฟนๆด้วยค่ะ หลังชิมลางเป็นนักแสดงรับเชิญในซีรีส์เกาหลี แล้วก็ปล่อยให้แฟนเพลงรอนานอยู่พักใหญ่ นักร้องหนุ่มนัททิวไผ่งามก็กลับมาเอาใจแฟนๆอีกครั้ง ด้วยการจัดซิงเกิลใหม่ถึง สอง เพลงรวด กับเพลงช้าๆ ฟังสบายๆ อย่าง Don't Know How ที่เป็นการนำผลงาน Original Version ของศิลปินชื่อดังเกาหลีรอยคิม มารีเมคใหม่ ซึ่งหนุ่มรอยคิมก็ยังได้แต่งเนื้อร้องท่อนภาษาอังกฤษเพิ่มให้ พร้อมยังเสนอไอเดียรูปแบบในการรีเมคกับทีมงานด้วยค่ะแล้วก็อีกหนึ่งบทเพลงจังหวะสนุกสนุกแนว urban pop อย่าง Love Will Be Okay ที่ทำออกมา สอง เวอร์ชั่น ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาเกาหลี ที่ได้รุ่นพี่ซนโฮยอง บอยแบนด์รุ่นใหญ่แห่งวงการเคป๊อปที่โด่งดัง มาร่วม featuring แล้วก็ในเพลงนี้นะคะ แฟนๆ ก็จะได้เห็นลุคใหม่ของนัททิวที่ทั้งดูเท่แล้วก็มีเสน่ห์อย่างมากเลยค่ะ งานนี้นักร้องหนุ่มนอกจากจะการันตีความไพเราะแล้วก็ความสนุกของเพลงใหม่ทั้งสองแล้ว ยังอ้อนแฟนๆ ชาวไทยให้ติดตามผลงานของเขาอีกด้วยค่ะ
สองซิงเกิลเพลงคือ Love Will Be Okay กับ Don't Know How ครับผมก็หลักๆผลงานที่เกาหลีจะมีแบบประมาณนี้นะครับผมเองก็รู้สึกพึงพอใจแล้วก็สำหรับแฟนๆเองก็กระแสตอบรับดีโดยเฉพาะแฟนๆที่เป็นแฟนคลับของเราอยู่แล้วนะครับผมก็จะรู้สึกว่าโหรอมานานแล้วเมื่อไหร่จะออกเพลงใหม่สักทีนะครับพอออกแล้วเขาก็แบบดีใจฟินกันไปเป็นแถบหลายคนมากพิมพ์หาหรือโทรหาบอกว่าเฮ้ยนัททิวเพลง Love Will Be Okay อ่ะเพลงดีมากเลยคือเรารู้สึกดีใจเพราะว่าดนตรีมันผมก็ว่าดนตรีมันน่าจะดีซึ่งพอคนดนตรีชมมันยิ่งรู้สึกดีไงว่าแบบเออเพลงมันดีอะไรเงี้ยครับเพลงเพลงนี้มันจะไม่ค่อยมีความเป็นแบบ K-pop ซะทีเดียวมันจะมีความเป็นแบบเอ่ออเมริกันมากขึ้นหรือว่าเพลงป๊อปสากลมากขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้แฟนๆที่หันมาฟังเพลงเราที่เกาหลีเนี่ยนอกจากจะเป็นวัยรุ่นแล้วเหมือนเหมือนเพลงนี้ก็จะขยับ range อายุให้กว้างขึ้นคือคนฟังเพลงทั่วไปก็ฟังได้อะไรเงี้ยครับขอฝากผลงานเพลง Love Will Be Okay นะครับผมแล้วก็เพลง Don't Know How นะครับเป็นสองเพลงล่าสุดที่ปล่อยซิงเกิลเพลงที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็แน่นอนแฟนๆคนไทยก็ได้ดูแล้วแน่นอนนะครับแล้วก็ขอพิเศษนิดนึงก็คงเป็นเพลงรักแท้แค่มาช้าที่เป็นเวอร์ชันภาษาไทยของ Love Will Be Okay นะครับผมเพราะว่าเพลงนี้ก็แปลงเนื้อโดยเฉพาะเพื่อให้แฟนๆร้องตามกันได้มีมิวสิกวิดีโอด้วยยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดอย่างถูกลิขสิทธิ์นะครับเป็นกำลังใจให้กับคนดนตรีอย่างผมแล้วก็นักร้องนักดนตรีทุกคนด้วยละกันครับ